คือมีผู้ถามมาว่าถ้าเป็นถ้ามีคนโกงชาติบ้านเมืองนะฮะแล้วก็ฆ่าคนตายหรือทำอะไรที่บาป แต่ เขาเป็นคนทำบุญสม่ำเสมอ ทอดพระป่าเอ่อทอดกฐินหรือสร้างทุกอย่าง คนอย่างนี้จะมีบุญหรือบาป และกรรมจะตามทันไหมครับ
ก็มีทั้งบุญทั้งบาปมานะผมพูดจากที่รู้จักมาหลายๆคนเลยก็แล้วกัน คนที่เป็นใหญ่เป็นโตมาในบ้านเมืองเนี่ย ด้วยด้วยหนทางของการโกงกินหรือด้วยหนทางของอำนาจมืด ใจเขาจะมืดนะ แล้วที่คุณเห็นเขามีบ้านใหญ่โตมีรถคันยาวอะไรได้เนี่ย เขาเห็นต่างจากที่คุณเห็นคือเวลาคุณเห็นบ้านตัวเองเนี่ยถ้าใจคุณดีๆอยู่นะต่อให้บ้านคุณแคบคุณก็ยังรู้สึกว่าบ้านเนี่ยเป็นสีนั้นแหละมีความสว่างเท่านั้นแหละมีอาณาเขตมีบริเวณเท่านั้นแหละยิ่งคุณเป็นคนดีเท่าไหร่ไอ้ความแคบของบ้านมันจะยิ่งน้อยลงเท่านั้นคุณจะรู้สึกถึงความโปร่งความว่างมันมันโปร่งมันว่างออกมาจากใจนั่นแหละนะคุณอยู่บ้านคับแคบแต่ใจคุณสบายคุณก็รู้สึกเหมือนบ้านเป็นสวรรค์ได้ แต่คนที่เจริญเติบโตมาบนหนทางของการโกงกินเนี่ยนะ ลองไปสัมภาษณ์เขาดูแล้วคุณจะรู้นะ เขาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยอย่างอย่างห้องแบบเนี้ยมันมีอาณาเขตกว้างแค่นี้นะแต่เขาจะเห็นแคบๆแค่ช่วงสั้นๆแล้วนอกนอกเขตที่เขาสามารถรับรู้ได้สั้นๆเนี่ยจะเป็นความมืดหมดเลย ต่อให้เขาปลูกบ้าน ที่ใหญ่โตขนาดไหนมีรถหลังคันยาวขนาดไหนนะ ไอ้ความรู้สึกมืดตรงนั้นมันก็จะติดตามไปทุกที่แล้วนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะว่าทำไมพอรวยมากๆแล้ว คนรวยที่มันรวยจากไอ้หนทางของการโกงกินเนี่ย มันถึงได้สร้างบ้านไม่รู้จบ เพราะมันนึกว่าบ้านของมันคับแคบเกินไปแล้ว หรือว่าบ้านของบ้านของเขาเนี่ยมืดเกินไป ไม่ให้ความสุขตอนแรกๆอาจจะรู้สึกดีใจตอนสร้างบ้านได้เสร็จ ผมเคยเห็นนะ มีความตื่นเต้นกระดีกระดาแล้วก็เข้าไป อยากเข้าไปอยู่ในนั้นแต่พอพอเข้าไปอยู่จริงอยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกว่าหันไปทางไหนทำไมมันมืดมืดทำไมมันทึบๆแล้วก็ไปคิด ไปสร้างบ้านที่มันใหญ่กว่านั้นหรูหรากว่านั้นนะไม่ว่าจะได้ใหญ่โตหรือว่าหรูหราขนาดไหนในที่สุดความมืดมันก็จะเกาะกลุ่มไปทุกหนทุกแห่งที่เขาสร้างนั่นแหละนะครับ แล้วด้วยเหตุนี้นะเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่คุณได้ข่าวว่าผู้ใหญ่ผู้โตหรือแม้กระทั่งพวกมาเฟีย มาเฟียนะที่ทำชั่วนะขายเฮโรอีนอะไรพวกนี้ก็ชอบทำบุญนะ เพราะอะไรเพราะเขามีความรู้สึกว่ามีชั่วขณะหนึ่งของใจที่มันได้กว้างบ้างได้สบายบ้างได้สว่างบ้าง มันเป็นมันเป็นชั่วระยะเวลาสั้นๆที่เขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขขึ้นมาบ้างในโลกนี้นะ เอ่อบางมันมันจึงเป็นที่มาที่ไปบางคนเนี่ยยิ่งยิ่งรวยขึ้นมาด้วยหนทางของการโกง ก็เลยยิ่งต้องอยากทำบุญแต่ก็มีที่บางคนนะครับคือ คือก่อนที่เขาจะรวยเขาชอบทำบุญอยู่แล้วใจเขาสว่างอยู่แล้วเปิดกว้างอยู่แล้วอันนี้ก็อย่าไปปะปนกันนะ บุญกับบาปเมื่อไหร่ที่ใจมันอยากให้เมื่อไหร่ที่ใจมันสบายเมื่อนั้นเป็นบุญไม่มีข้อยกเว้น คุณอย่าไปเหมารวมว่าชีวิตเขาเนี่ยโกงมาเป็นส่วนใหญ่แล้วไปทำบุญเป็นส่วนน้อยนะแล้วแล้วมันจะไม่ได้บุญไม่ใช่ ทุกครั้งนะขอให้ดูเข้ามาที่อาการทางจิตมันเปิดสบายมันสว่างมันมีความคิดอยากให้หรือเปล่าถ้าหากว่ามันใช่นั่นเรียกว่าบุญหมด ไม่มีข้อยกเว้น ส่วนบาปก็อยู่ส่วนบาปไอ้ตอนที่ใจเขาคับแคบใจเขาบิดเบี้ยวมีความคิดอยากคดโกง ไอ้ความคดโกงเนี่ยนะมันก็ทำให้เกิด ใจที่มันคดที่มันบิดเบี้ยวนั่นแหละนะ มันไม่สามารถที่จะเอามาซ้อนกันได้มันเป็นคนละต่างกรรมต่างวาระนะครับ บุญที่เขาทำเขาได้บาปที่เขาทำเขาก็ได้เหมือนกัน มันสั่งสมในต่างกรรมต่างวาระแล้วก็จะให้ผลต่างกรรมต่างวาระเช่นกันนะครับ